ครับเราก็จะมา ตันน้ำตรงนี้ต่อนะครับ มีแต่รอยขาดนะครับ เพราะว่า อันนี้เขาทำทางรถนะครับ ทีนี้เราก็ตันน้ำไว้ใหม่ๆนะครับมันก็ ไม่อยู่นะครับ โอ้มีหอยด้วยครับ FC มีหอยด้วย เห็นไหม เห็นไหมหอย นะครับ น้องตองก็ชอบกินนะหอยนี้ เขาเรียกว่าหอยปัง หอยโง่นะครับ หอยโง่ โอ้หอยเยอะเลยนะครับ FC โอ้โหนู่นนู่นนู่นมีแต่หอย ปลา หอยเริ่มเยอะแล้วครับ เห็นไหม FC ไตอยู่ นะครับ หอยเริ่มเยอะแล้วโอ้โหนี่ เดี๋ยวเราก็เริ่ม ทำงานต่อนะครับเดี๋ยวระหว่างออกไปเอาไม้ก่อนนะครับ เอาไม้ เป็นปีกก่อน แล้วก็เอาหลักมาตอกเหมือนเดิมนะครับเหมือนตรงนู้น นะครับ น้ำแห้งหมดนะครับเพราะว่า มันทะลุไปแล้ว2 วันนะครับอาจจะเสร็จนะครับ ก็เพราะว่า เราทำมันก็นั่นอยู่นะมันก็ยากอยู่นะ FC มันยากตรงที่ว่าเราเอาดินมาไม่ได้ เพราะว่า มันไม่มีที่ขุดนะครับที่ขุดก็อยู่ไกลนะครับโน่นนะ โน่นนะต้องแบกมาจากสวนโน่น นะครับ ต้องแบกใส่กระสอบเดินมานะครับ ต้องไปขุดเอาที่สวนมันโน่น แล้วก็แบกมานะครับ เราต้องใส่กระสอบนะครับถึงจะเอามาได้ ข้าวก็ออกสวยงามอยู่นะครับถ้าเราตันน้ำไว้มันก็จะสวยงามนะครับ ทีนี้เราก็ จะต้องตันน้ำไว้ก่อน กินข้าวอยู่นะครับ กินข้าวกินข้าวครับ ว้ายกินข้าวก่อนไปทำงาน
เป็นเลือดถึงบ่น้ำมองค่อยเอาที่ดินขึ้นเธอน่ะ
เออ ได้อยู่
บ่
มันอ้างอยู่ มันก็ดีกว่าแต่หึงมั้ง ก็ติดมือ นะเราไปทำงานต่อนะครับ ครับแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็มา ตันน้ำไว้ก่อนนะครับ ก็มาตันน้ำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปตอกหลักก่อนนะครับ ตอกหลักก่อน กลาง เล็งก่อนนะครับสูงจังเลย เดี๋ยวเอาตรงนี้มาตอกก่อน เราต้องตอกห่างเอา นะครับ อันนี้เราก็ตอกไปเรื่อยๆนะครับ ตรงกลางนี้เราอยากจะเอา หลักยาวๆ หลักมันก็ได้อยู่ หลักไม่พอนะครับ เราจะได้ ออกไปเอาหลักอีกแล้ว ถ้าเราไม่ใช้หลักมัน ไม่อยู่นะครับ น้ำเดี๋ยวมันก็มาแรงอีกนะครับเดือน8เดือน9เนี่ย ส่วนมากน้ำจะท่วมนะ มันจะท่วมเดือน 9เดือน9ข้าวกำลังตั้งท้อง ถ้าเราเอาท่วมไม้นี่ก็มันก็อยู่แล้ว แต่ว่าหลักมันต่ำเกินไป เหมือนว่ามันต่ำอยู่ ก็ได้นะครับ เราก็ให้มันล้น น้ำมันก็ดูดอยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอามาอีกนะครับ หนึ่งหลัก สองหลัก เอาสามนะ สามหลักนะ ครับมันไม่พอนะครับ เราต้องทำหลักทีหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนมันเสร็จนะครับ ครับอันนี้ก็ เป็นอันที่สองนะครับ ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ สียังไม่ได้เอาดินใส่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาค่อยหนดินใส่นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลงมาก็จะไปทำตรงนู้นก่อนอีกนะครับ เนี่ยก็ ทำเสร็จแล้วน้ำก็ อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราต้อง เอาดินถมให้มันเป็นคันนานะครับ ให้มันติดกัน ครับลงมาก็เอา พลาสติกกั้งไว้นะครับ นี่ลุงก็ตันไว้แบบนี้นะครับ ก็ไม่ให้น้ำมันออกนะครับน้ำมันก็เริ่มจะไหลมา ขังไว้ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวมันก็จะไปทั่วนู่นนะครับไอ้สินู่นมันก็เริ่ม ตึงขึ้นตึงขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ เอาไม้มาใส่อีกนะครับไม้แป้นปีกนะครับ เราก็จะได้ขนดิน นะครับ เรามองดูมันอาจจะน้อยนิดนะครับ FC นะแต่ว่าพอเราทำนี่นานอยู่นะครับ เราก็พักผ่อนไปด้วยนะครับ ข้าวก็เขียวกึบแล้ว FC เอ้ย ตรงนี้น้ำเซาะนะครับดินไหลถมนะครับ สวยงามแล้วล่ะข้าวนะครับเราก็แค่เอาน้ำใส่นะครับข้าวไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับทีนี้ เต็มท้องนาแล้วนะครับโน่น มองไปก็เขียวขจีนะครับ ที่มอง ดู ห่างๆนี้มันยังมีข้าวอยู่นะสิ มีข้าวอยู่ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว เดี๋ยวลุงอาก็จะไป ตันตรงนู้นก่อนนะครับ เราไปกันเลยนะครับ น้ำเริ่มเยอะแล้วครับ น้ำเริ่มเยอะแล้วไหลไปตาม ท้องนาแล้ว